ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะสำหรับคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาที่รัศมีแขและมดดำคชาภาถูกไฮโซคนดังฟ้องฐานทำเสียชื่อเสียงค่ะซึ่งตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยทีเดียวเพราะว่ารัศมีแขเขาออกมาเปิดเผยว่าตนนั้นถูกขว้างแก้วใส่จนได้รับบาดเจ็บรุนแรงนะคะส่วนมดดำเองก็โดนหางเลขค่ะโดนฟ้องไปด้วยว่านำข่าวไปอ่านทางโจทก์เขาอ้างว่าเสียชื่อเสียงและมีผลกระทบต่อธุรกิจนะคะ โดยวันนี้ทั้งคู่ค่ะได้มาตามนัดรอบที่สองที่ศาลอาญารัชดาตกลงให้ไกล่เกลี่ยหลังจากไฮโซคนดังขอเลื่อนการไต่สวนคดีนี้มาแล้วหนึ่งครั้งคือเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะและสำหรับวันนี้ก็ยังไม่ได้มาด้วยตัวเองเหมือนเดิมแต่ได้ส่งทนายความมาเป็นตัวแทนค่ะโดยอ้างเหตุผลว่ายังอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงไม่สะดวกที่จะมาพบศาลตามนัดหมายในช่วงนี้ ส่วนคุณมดดำและรัศมีแขมาในวันนี้นะคะเพราะว่าอยากจะไกล่เกลี่ยให้เรื่องจบโดยเร็วเพราะเสียเวลาในการใช้ชีวิตและทำงานค่ะ
หมิ่นประมาทวันนี้
คือคดีคดีนี้หมิ่นประมาทเราก็ต้องแยกกันนะครับ
อืม
คดีหมิ่นประมาทก็ว่ากันตามหมิ่นประมาท
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ท้ายที่สุดก็คือไม่ได้คุยกันเหมือนเดิม
อืม ก็ต้องรอ
จริงๆในแง่ของทนายการไกล่เกลี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมครับหรือว่าอีกฝ่ายเขา
จริงๆแล้วต้องบอกว่าการไกล่เกลี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดไม่ต้องอยู่ในศาลก็ได้
อืม
นอกศาลก็ไกล่เกลี่ยได้
อ่า
อืม
เพียงแต่ทางเราเองเนี่ยเราไม่ได้รับการติดต่อมากกว่า
ค่ะ
อ่า
ถ้าเรารับการติดต่อเราก็ยินดีคุยอยู่แล้ว
อ่าฮะแสดงว่าณวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น
อืม
ณวันนี้ยังครับ
อืม
เราก็ อยู่ในประเทศที่มีกฎหมายฮะ แล้วกฎหมายก็คุ้มครองสิทธิ์ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
กับสิ่งที่แขสูญเสียไปคนบอกว่าโอเค
ทาง พักทางได้
หน้าแขอาจจะไม่เป็นอะไร ตอนนี้ด้วยระยะเวลาที่มันรักษาหาย
ค่ะ
แต่ว่าความรู้สึกของแขข้างในล่ะใครรักษาได้บ้างอะ
อืม อืม
อันนี้แหละฮะที่มันมันมีมูลค่ามากที่สุดใช่
อืม
ด้านคดีอาญาที่รัศมีแขเป็นโจทก์ฟ้องไฮโซคนดังฐานทำร้ายร่างกายที่ศาลแขวงพัทยานะคะก็มีการดำเนินการตามกฎหมายในพื้นที่เกิดเหตุตอนนี้เตรียมออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่คู่กรณีไม่มาพบเจ้าหน้าที่ถึงสามครั้งโดยนัดต่อไปนั้นนะคะศาลได้ประทับฟ้องแล้วและจะมีการสอบคำให้การในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้หากไฮโซคนดังยังไม่มาอีกก็จะโดนหมายจับนะคะส่วนรัศมีแขบอกว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยเนื่องจากเสียเวลาในการใช้ชีวิตค่ะ